คนที่รอเงิน 10,000 บาทในเฟสที่ 3 นะครับ ตอนนี้หลายๆ คนก็สงสัยแล้วว่าตัวเองนั้นถูกตัดสิทธิ์แล้วหรือยัง หรือว่ายังมีโอกาสได้รับสิทธิ์อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้อความให้ดูนะครับ ถ้าหากใครที่เข้าไปเช็คที่ทางรัฐแล้ว ตรวจสอบสิทธิ์แล้วนะครับ ขึ้นข้อความแบบผมแบบนี้นะครับ แสดงว่าท่านยังได้รับสิทธิ์อยู่นะครับ ข้อความจะขึ้นแบบนี้นะครับ บอกว่าท่านลงทะเบียนสำเร็จ แต่ไม่ได้เป็นผู้สูงอายุตามโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ ระบบจะแจ้งผลการลงทะเบียน โครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตให้ท่านทราบตามวันแล้วก็เวลาที่รัฐบาลกำหนด ถ้าขึ้นข้อความแบบนี้นะครับ ท่านมีโอกาสได้ 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตแน่นอน แต่จะผ่านหรือไม่ผ่านต้องไปตรวจสอบคุณสมบัติอีกทีหนึ่งด้วย ว่าท่านในปี 2566 รวมทั้งปีแล้ว มีรายได้เกิน 840,000 ไหม แล้วภายใน 30 มิถุนายน 67 ที่ผ่านมา ท่านมีเงินเก็บเกิน 500,000 หรือเปล่า ถ้าคุณสมบัติผ่านนะครับ คนที่อายุ 16 ปีจนถึง 59 ปี ที่ลงทะเบียนผ่านทางรัฐสำเร็จตามข้อความที่ผมขึ้นให้ดูเนี่ยนะครับ ท่านก็จะได้รับเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ แต่ถ้าหากใครเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้ว ไม่ได้ขึ้นข้อความแบบผมครับ แต่ถ้าหากเข้าไปเช็คแล้วขึ้นข้อความสีแดงๆนะครับว่าหมดเขตการยืนยันข้อมูลส่วนบุคคลและการยืนยันใบหน้านะครับ แล้วพอท่านเข้าไปแล้วเขาบอกให้ท่านไปยืนยันตัวตนตามสถานที่ต่างๆนะครับ แต่ไปแล้วจริงๆก็ยืนยันไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าระบบปิดไปแล้ว เขาให้ลงข้อมูลกรอกข้อมูลลงทะเบียนแล้วก็ยืนยันเนี่ยนะครับวันสุดท้ายก็คือ 15 กันยายน 2567 หลังจากนั้นก็คือระบบปิดแล้วนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่ท่านจะถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทนะครับ ทางกระทรวงการคลังก็ยืนยันนะครับว่าในเฟสที่3เนี่ยนะฮะคนที่จะได้รับนะครับก็จะต้องเป็นคนที่ลงทะเบียน แล้วก็ยืนยันรับสิทธิ์เงินดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ให้สำเร็จภายในวันที่ 15 กันยายน 67 ที่ผ่านมา ข้อความก็จะขึ้นอย่างที่ผมขึ้นให้ดูตอนแรกเลยก็คือคุณลงข้อมูลสำเร็จแล้วก็จะเป็นข้อความแบบนั้นนะครับ ส่วนการลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเขาจะเปิดโอกาสให้เฉพาะคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจริงๆเท่านั้นนะครับเขาบอกว่าอีกระยะเวลาประมาณสัก1เดือนเนี่ยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะมาบอกเงื่อนไขรายละเอียดต่างๆนะครับว่าจะมีการเช็คอย่างไรได้บ้างนะครับว่าใครมีสมาร์ทโฟนและไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับส่วนคนที่อายุ 16 ปีถึง 59 ปีบางคนเนี่ยนะฮะเขามีสมาร์ทโฟนก็จริงแต่ว่าเขาไม่ได้เติมเน็ตนะครับแล้วเครื่องเขาก็ไม่ได้แรงด้วยนะครับโหลดแอปอะไรมาก็ใช้งานไม่ค่อยได้นะกลุ่มนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งนะครับว่ารัฐบาลเขาจะเห็นอกเห็นใจท่านไหมนะครับหรือจะไม่เห็นอกเห็นใจเลยตัดสิทธิ์ท่านไปเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับและสำหรับเฟส 2 อีก 200,000 คนนะครับที่ยังโอนเงินไม่สำเร็จเพราะว่ายังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือบัญชีธนาคารของท่านนั้นใช้งานไม่ได้นะครับท่านก็ทำให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าเขาจะโอนซ้ำอีก3รอบเท่านั้นถ้าครบ3รอบแล้วท่านยังไม่ได้รับเงินนะครับถือว่าท่านนั้นถูกตัดสิทธิ์ไปเลยนะฮะไม่สามารถจะไปใช้สิทธิ์ในการลงทะเบียนแบบไม่มีสมาร์ทโฟนได้อีกแล้วนะครับถือว่าท่านไม่ได้เงินหมื่นเลยนะครับอ่ะถ้ารัฐบาลเขามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมจะมีการเปลี่ยนแปลงช่วยคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนไหมเนี่ยนะฮะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ